เนี่ยใช้คู่นี้นะ คือแบบว่า ผมแบบเนี่ยนุ่มลื่นติดมือมากแบบ คือแบบผมไม่พันกันอะลื่นมาก อันนี้เพิ่งสระเสร็จเลยนะคะ เนี่ยหลังใช้ ASAKA แชมพูนะคะ คือแบบ ผมสะอาดนะคะ แล้วก็คุมมัน พอเราสระด้วยแชมพูแล้วก็ตามด้วยครีมนวดนะคะ ยิ่งทำให้ผมเรานุ่มสลวยนะคะ ไม่พันกันเลย แล้วก็ หอมมากเลยอะ คือแบบ ผมก็สางง่ายสุดๆเลยนะคะ เนี่ย ตอนสระก็คือสางง่ายอะ ไม่พันกันอะ คือ แบบนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่า ชอบอะ เป็นคนที่สระผมทุกวันน่ะ คือใช้แล้วถูกใจมากเลยค่ะ ใครอยากใช้ก็จิ้มลิงก์สั่งซื้อไปใช้กันได้เลยค่ะ คู่นี้นะคะ